สวัสดีครับ ผมเฟรมหัวหน้าหน่วยสวนครับ
โอ้ยนี่แหละ นี่ไงหัวหน้าตัวจริงของพี่อ่าหรือที่บ้านเรียกว่าผัวพี่ตัวจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ นี่ผมโอ้โหหาภารกิจคำใบ้อะไรกันแทบตายเป็นชั่วโมงชั่วโมงมีไอ้นี่เป็นหัวหน้าเนี่ยนะ
คุณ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 เมื่อกี้คุณพูดไอ้นี่เหรอ
อ๋อ
นี่แหละเฮ้ยเฮ้ยตบประชาทำไมวะ คุณกล้าล้อเล่นกับหัวหน้าคุณงั้นเหรอ
หัวหน้าคะอย่าทำน้องค่ะหัวหน้าคะ
คุณ คุณจะนอกใจผมไม่ได้นะ
โอ้วันนี้ดิฉันไม่เอาค่าตัวเลยไหมคะดิฉันรู้สึกภูมิใจมาก
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหจริงว่ะโอ้ตก
ดีนะไม่สั่งเด้งนะ โอ้โห
นี่สั่ง
สั่งเด็กทำไมไม่สั่งล่ะคะหัวหน้า
ก็เกรงใจฮะ เห็นทำภารกิจสำเร็จ
อ๋อ
อ่า ทั้งสองเชื่อไหมว่าผม ว่าเสียงของผมเมื่อกี้
ท่านผู้ชมครับ ผมถามท่านผู้ชมหน่อยว่าเสียงตั้งแต่ต้นเนี่ยรู้ไหมว่าเป็นเสียงเฟรม
เฮ้ยนี่คุณเกินครึ่งเกินครึ่งห้องไม่รู้
เออ
แต่ผมจะบอกให้มีทริคง่ายๆ ฟังสำเนียง สัววัวนัวดัว
คุณ
โอ้
วิดพื้นสิบทีปฏิบัติ
ต้องมีด้วยเหรอ
อ่ะอนุโลมให้พอละเดี๋ยวเหนื่อย
หัวหน้าหัวหน้าขา มันไม่เหมือนที่เราฝึกเลย
ยังไงฮะ
ทำไมฮะ
เวลาวิดพื้นเนี่ยเดี๋ยวพวกนี้เขาไม่เป็นงานใช่ไหม
อ๋อ
ต้องวิ่งยังไงครับ
เออ เขาก็ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงนอนรออยู่
คชาวิทย์เฮ้ย
เร็วเร็ว
คชาวิทย์แล้ว
หัวหน้าสั่งภาษา
หัวหน้า หัวหน้าอย่าลำเอียงนะ ผมวิทย์แล้วนะ อ่ะ ไม่รู้นะเว้ย ตัวใครตัวมันเว้ย
เร็วเร็ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะ ดีไหมฮะ
หัวหน้า หัวหน้า
นี่คือการลงโทษ
หัวหน้า
นี่หัวหน้าจะให้ผมทำเหรอครับ
หัวหน้า
งั้นไม่เป็นไรดีกว่านะ
หัวหน้าถือว่าผมขอแล้วกัน
ฮะไม่เป็นไรฮะอ๋อขอเหรอเอาเลยเอาลงมา
ขอเหรอไม่ใช่ ขอให้ไม่ต้องวินไง
อ๋อแล้ว
อ้าวอีนี่นอนรอไม่มีแขกว่ะ
ขึ้นมาได้แล้ว
โอ้ยแหม
โอ้เสียววาบเลยว่ะ
ตะกี้หน้าตานี่ของจริงอะดูเหมือนทำอะไรไม่ถูกแล้วนะ
โอ้โห เฟรม เฟรมเป็นหัวหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่เจ๊แหม่มครับ
ครับ
ขอยืมผัวพี่หน่อยได้ไหมฮะ
ขอยืมหัวพี่ไปทำอะไรไม่ทราบ
คือว่านานๆเราจะได้เจอกันทีอยากจะเล่นดนตรีกับหัวหน้าครับ
ใช่ครับ อ๋อ ก็ได้นะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
ถ้าเป็นพี่เล่นดนตรีเขาเรียกชิงชาบชิงชาบ
อ๋อ นั่นดนตรีไทยครับ
อ๋อ แล้วหนูจะเอาไปเล่นดนตรีอะไรลูก
สากลฮะ
อ๋อ โอเค โอเค
อืม
มีขัดศรัทธาค่ะ เชิญค่ะ
อ่าเฟรมครับ
เอ่อก่อนอื่นนะฮะ
ฮะ
ผมก็ขออนุญาตไปส่งที่รักผมก่อน ผมขออนุญาตไปส่งเวทีนะ
หัวหน้าครับ ผมอยากจะบอกว่าคุณยังไปส่งไม่ได้ครับ เพราะว่าก่อนที่ดีเจเจแหม่มจะไปผมขอเสียงปรบมือดัง
ครับผม
ๆ ให้ดีเจเจแหม่มอีกหนึ่งรอบครับผม คนนี้สุดยอดมากๆนะฮะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณน่ารักน้องหมดเลย น่ารักที่สุดในโลก
ขอบคุณครับ
ครับ
กอดกอดเขาด้วยกอดเขาด้วย
นี่บ้านหนึ่งบ้านสองบ้านอะไรเนี่ยไม่ต้องแล้ว กลับไปคอนโดเรานะเออโอเคอ่ะวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณดีเจเจแหม่มครับ.